สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
ป้าพุดอยู่ปัวปัว
อุ้ยเนี่ยแม่งถวยแล้วน้ำลายแตก
เนี่ยเห็นถูกไอ้น้ำลายแตก
ถวยจะเสียน้ำลายแตกเลย อืมคือสีฮ้อนๆสด
อืม
นี่
กินเมื่อวาน
ว่าน
เดี๋ยวสิ
ฝีมือแม่น้องหนึ่งนะวันนี้
บ่คอยปันได้เมื่อวาน
เสียแต่บ่มี
ป้าบ่แม่น
บ่มีเครื่องเยอะ
มันบ่
บ่มีเครื่องเยอะ
ถ้ามันมีหมักอื้อ
แม่
มีหมักอื้อมีผักหมักอื้อผัก
ป้ามันซื่อๆอยู่ก็คือแม่งกับ
แม่ ใส่ขะแยงลงไป
ใส่ก่อนให้มัน
มันต้องจี้จัด
แม่น
เอาความหอมขึ้นมาก่อนพี่น้อง
เอาความหอมก่อนพอเป็นขะแยงแก่
ให้มันหอมก่อนมันบ่คือผักขะแยงอ่อนเนาะ
แม่น
ให้มันหอมก่อน
โลแปดขีดไม่ได้จะฮอดสองโลมา ไปหาคงเสาหลังใส่เป็นยันสองโลครึ่ง
คอยไปหักไปห้องไปล่าง
ใส่หมักหอยหอยจูบถ้ามันมีหอยโขงนี่ป้าโทรศัพท์จินัว
แล้วเนาะ
อ่าแม่นหอยโข่งเข้า
ยันสองโลครึ่ง
อืม
กันค่ะ
ข้าวน้ำหมักก็ได้หอยโขงนะแกงหน่อไม้นะ
ไปดูเปิดประตูหน่อยลูก เปิดออกสุด
ปลาเข้าน้ำหอนลวก ต้องจิ้มเขาเลย
บอสยังรู้นะบ้า
แซ่บเหรอ
แซ่บแล้วเนาะ
อืม
ยัง ยังอ่ะ
บ่ได้เพิ่มยังบ่
อืม เผ็ดก็พอดีจิตจิต ใส่สะอมลงไป
เพิ่มความหอม
สะอมก็พอเป็นสื่อ สะอมหรือว่าผักคะ
เดี๋ยวสิเตรียมปรุงเลยพี่น้อง
อื
เอาไว้มันสิ
ม ปิดฝา
ปิดฝาแล้วปรุง
บอกนะว่าสิเอาอันอะแขนเสือแทน โอ้ยอบผิวอบได้อบดี
ย่อมาพี่เราได้
แม่นเอาไปตากอยู่พุ่นโลด
มา
อ้าว
หอมหอม
เด้อมาเด้อมาเด้อ
อันนี้จ้องตักข้าวเด้อบ่แม่นจ้องตักแกง
กินใช่เอ้ยกินนี่บ่
กินใส่
กินอยู่นี่แหละ
น้าจานมาละ
ดูมาแล้วมือลูกเอ้ย
เอา
เดี๋ยวมาตักเลย
จ้องตักข้าว
ตักสองถ้วยเลยป่ะนี่
แม่น
มันจะบ่หยาดกัน
จ้องตักแกง
มันจะบ่แย่งกัน
มาจากขอเจ้าตักให้
นี่แต่ข้าวเจ้าหั่นแหละ
นั่งเห็ดจิตจัดอยู่
ข้าวเหนียวปั่นเดียว
รสชาติจิตจัดอยู่
รสชาติจิดจัด
เผ็ดพอดีอยู่
เผ็ดน่ะ
เผ็ดอยู่ได้เออเผ็ดอยู่
มาสิเอาข้าวเจ้าหนูสิตักให้
เออ คันออกเผ็ดๆเนี่ยไข่แน่
ว่าสวยกันตัก
บ่ได้ส่วนอีร้อยมากินเนาะ
ตักทั้งข้าวตักทั้งแกงพร้อมกันเลย
ส่วนอีร้อยกับเบิด
มันมันหิวมากบ่
บ่พาวตักหลายนางข้าวค่ะไผบ่อิ่มจึงตักใหม่ เอาโต๊ะข้าวเย็นออกไปก่อนแน่ทั้งเทิงน่ะเออ เอาออกไปกินก่อน จองตักแกงอีนางบ่เอามาตักเลย
โอ้ย แดง
เอออันนี้จองตักลาบจ้ะ
พ่อบอกตั้งอีกเด้อ
ร้อยเห็ดยัง
กินบ่เบิด
บ่ได้แต่ลง
แบบย่อหมออะไรกันแน่
มาเริ่มกินแกงมาใหม่ กำลังจ้า
อ่ะทั้งลุงที่ก็มาเหมาะเจาะพอดี
อ้าวเอาไปจังไดกินซุ่มอยู่
จอย
กินซุ่มกินซุ่มมาเด้อคนหลาย อ่า
มาพอดี
มาตั้งข่าวก่อน อยากมากถ้าบ่อยากมาก มาเด้อมาเด้อลงมือแล้วค่ะ
พอดีเหมาะเจาะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาติ๊บขาวก่อน
ใหม่สองโลครึ่ง มาค่ะ หกเจ็ดคน ทางนี้ทางนี้
มามามาเบิดทุกคน
นางขาได้หนึ่ง
นั่งถาบัด
ให้งานนั้นหนึ่ง ส้มเขาบุ่มบุ่ม
มามาจ้า คนกับกิโลกิโลจักเขาจนว่าสุอาจารย์
เดี๋ยวบ่อิ่ม
ยาลูกเท่าบอส
อย่าไปพิงเหงื่อเท้ามันยังห่อนน่ะ
บอสบอสเอาเขามาให้ลุงที่เนี่ยลูกในโต๊ะนะไว้ลูกละ มาลูกนะ เด้นะนี่กระติกนะมาลูก
เป็นอะไร
ซุ่มห้าวน่ะนั่งได้ที่แล้วนะยังติ่งอยู่ให้เขาเขา
ผัดติ้งเห็ดยังให้เขาเข่าขางคนบ่เข่าไป
ให้เขาเขาค่ะ อายำหมูบ่พอเนาะ
ง่าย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 ว่า
โอ้ยบักกว้างๆหนึ่ง เอาให้เป้าเข่ามาให้ลุงผัดเป้าโทรศัพท์มา ฟังรู้เรื่องอยู่บ่เอามาดูนะ
ข้าเจ้าก็ได้
เข่าสิบูดเอามา เอามากินมันเบิดนะมันสิบูดเสียของนี่
ก็นี่บ่
เออ
นี่นะดูหนึ่งแต่มือได้เนาะ
หนึ่งเช้านี่
เจ้าหน้าเจ้าหลัง
ข้าวเย็นว่านนี่เด้เอามาอุ่นข้าวที่
อย่าเอา อันแนวเข่าอันนั้นที่ลูกเอาบ่วงต่างหากที่ล่ะ
มา ยับไปบักหลา
บ่วง
ตู้คือนั่งอ่ะนั่นน่ะลูกนั่งดีๆนั่งตีตะหมาดก็ได้
อันนี้บ่ค่าตะหมาดแล้วบ่แล้ว
อืม
กินข้าวบ่แล้ว
โอ้เคยเนาะ
บ่ก็นั่งตบหมอไป
ยังเช้าหลังบ่นี่ยังเอาลูกไปเก็บบ่
ไปทางยานะแก
ลูกไปเก็บ
ยาน่ะตบหมอ
เออนั่งยาวมากก็ได้
ลูกไผ่น่ะนางข้าตะหมาด
เอาก็ว่าดีให้ยากินก่อนนะจังกิน
หนังใกล้เมียเขาถูกเป็นยังที่นั่นเอง
เออโอ้ย
บ่เป็นหยัง
ห้าน่ะบัดเราบ่ได้ได้ได้เราบ่ได้นะสอได้นะก็ได้ กินโหลดเราอะ
มามาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้อีกเส้นเก่าเส้นเคย
สอได้กูมื้อนี้เลยเรานี่ให้นางโหลด
ก็ครับ
เมื่อวานนี่ก็แกงหน่อไม้เมื่อนี้ก็แกงหน่อไม้ กินซุ่มซ้ำมาขี้กัน แต่สาวจอยนอนอยู่ในพะนะ
อืม
เธอบ่อยากวะ
ก็บอกมาวะ
จอยเอ้ยบ่มีผู้บ่าวแล้วบ่ออกมาบ่จอย บ่าวที่นี่เด้ผู้ชายก็มีผู้เดียวนี่ล่ะสองทั้งน้องบอส
บ้านอย่างจะบอกให้เขามีไรเมียผู้ชายมันอึด
<laughs>
ได้อึดบ่
มีแต่ผู้หญิงบ่
สร้างหายากบ่
กันอยากให้ผู้ชายไล่ต้องไปกลุ่มผู้ชาย
ถูกต้อง
เห็นบ่ ข่าวบ้านได้ก็มีนะพี่น้องเมียหน่อยเมียใหญ่ บ่มีเมียหน่อยเมียใหญ่แล้วได้ผู้ชายอึด
ว่าสันติ
แม่นบ่
เอา กินข้าวแล้วสิท้ามไว้หน่อย
อย่าไปเขาขางเขาเด้
เราต้องเข้าข้างเรานะ
ได้
โอ้ยไปหาอัน
ยังบ่จบอยู่บ่เฮ้ยคลิปโตนะเฮ้ย
ยัง
ไปเขาขาง
อ้าวกินกิน
อยากตีวงอยากหกมนต์เด้อนะเฮ้ย
ม่นก็ม่นกว่าไผสิว่าหยังบ่บ่ได้เป็นอุปสรรคเลยเดียวนี้ มาเท่าบอสเจ้าอย่าเยื่องโคมนี่ลูกหล่ะ
ว่าใช่ค่ะมีมั้ย อืมอันจะกลับแบบนี้นะมันยับไป
ปิดไว้ลูกปิดแน่แหละนี่ป้าปิดเป็น เบิ่งแน่สบายดีหรือยังเบิ่งนู้นทักทายหรือยังโอ้ยทักทายอ้าวนี่ได้เปิดกล้องเลยนี่เอาสบายดีรอๆ สบายด
ยังเฮ้ย
ี
ลูกแกงหวานบ่
อ
บ้านก็มาแกงนะ
ืม อืม
อืม
รักนะ รักนะ เอาบอกภาษาอังกฤษดูรักนะน่ะ ก็วันนี้ได้ก่อน
อืมป้าป้าไปใช่เลย
โอ้ยป้าป้าก็อยู่เฮือนพุ่นแหละ
ไฟฟ้าใส่อะ
ของเองเสิร์ฟมาเลยของตูเลย
โตเลยนี่
มันคือมาตกเลยนะ
บอกให้มันลงไปสันดอกไปขวาไปเลย
อืม
เด้อไปอยากกินข้าวสวย
ผ้าเขาใหญ่
เอาไว้มาเอาไปกิน
มามาห่อนเด้ไปเศร้าหักเลย
อืม
เศร้าหักเลยห่อนแห้งไป
พัดลมเด้เนาะ
มันคือห่อนแท้เฮ้ย
แหละพัดลมเด้
อารมณ์เศร้าจ่อยใส่อยู่ใน
เฮ้ยบัดลมนะเฮ้ยเอามาใส่ไล่คนนะเฮ้ย เอามาแม่กัน มีอันเดียวนะ
อันเดียวแล้วเคลื่อนที่ อย่าอย่าอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด ข้าวบอส เออมามามาป้าลืมโอ้ย ถอดกระเจให้ป้า
เอาอีกแล้วหอย กระเพาะไข่ อยู่อีกแล้ว
จุบอีกแล้ววะ มันก็ละห้อยเว้ย
หอยเดียวกันอีกแหละ
อืม
คือหัวให้ลงไปเพื่ออันตรายแล้ว
ชื่อฮ้อน
หอยโข่งหอยยังพิษเบิ้ล
ไม่บ้าฮัสลีใช่ปะ
เซเว่นหนับโอ้ย
<laughs>
เออ เออ
มันนี่บ่ล่มเนาะ
จักว่ายังเฮ้ย
วันที่โตกูจะมาแรง
ยังลูก ว่ายังเฮ้ย
เรื่องมาแรงคือสิบ่รอดคน
ตะกี้ตะเห็นว่าแต่อังกฤษสุภาพบุรุษเรื่องเอาไปมาเธอว่าลาวนำบัด
<laughs>
อืมเฮ้ยมันครบมือเลย
เห็ดแนวได้เฮ้ยครบมือ
เป็นมือบุ้มไหม
สามบาท
มันแสบแห้งเลย
คือว่าจกกับ
จำกระปู
บ่คือว่าเขาเจ้ากินกันเลย
มือจนบุ้ม
บ่ป่อนพักเขาครบมือ
อามามันก็หลอกมันนี่
จะหามึงเอ้ย
เกินไป
ยังยังกระโปะดอก
โอ้ย แขวกับบระวังเต้นกันดิ
ที่เอาเทใส่ถ้วยใหญ่
เฮ้ยจะไปเกิบลงให้จนบุ้มเฮ้ย
ฮ้อนฮ้อน
มาไหนไปจอย โอ้ยก็ได้ว่าขับมากินแกงกับไม้ซุ่ม
ต้องเปิดเอาเครื่องนะเด้อเฮ้ยพัดโตสีนอนใน
เออเอาเครื่องเอาเครื่องเอาเครื่องร้อยเฮ้ย
เออเครื่องร้อยนั่น
เครื่องติดเพดานนะเฮ้ย
อืม พัดโตสีนอนโต๊ะอยู่ในน่ะเปิดเครื่องนั่น เปิดเบอร์สองโออยู่
เอ้า คือผมมีใจกับแกงหน่อไม้เฮ้ยโอ้มีแห้งเด้เฮ้ย
จักยังว่าหมูกินแต่แซวแซ่บแต่แต่จ่อยเอ้ย ได้จังบุคึกคักยังว่า
อกหักกับผู้บ่าวมาบ่คือเป็นอย่างเดียว
จัก ถ้าถ้าเป็นมาเป็นผิดจะได้แบบ
อืม
อยากอกหักเด้
ผู้บ่าวประจอบแฟดบ่
ไปเมียนมันเลยนะเฮ้ย
หอดเพื่อนแล้วไปแล้ว
มันจะทำไรปะเนี่ยแท้
อืมแกงทำไมจะฉ่ำยำนาเลยเนาะ
ทำหน้าบ่
อืม
เขาถึง แกงหน่อไม้นะครับ
มันลายเลยมันสวยสวยสวย
จ้ะ หอยโขงเนาะ บ่าวเป็นยำนานหอยโขง
เออเฮ้ยว่าเรื่องหอย อันโตบ่แห้งบ่พิษแห้งกับหมูหอยโขง
ห้อยโขงนะห้อยโขงมันแซ่บได้
อืม อืมบ่มัน
อืม
ก็ได้ว่าห้อยปัง
บ่พิษ
อืม
อืม หอยพวกนี้นะพิษเบิดเนี่ยหอยหอยขี้คมๆเนี่ยพิษเบิดฮะ
ป้าขอบอัน <coughs> แดดจนบ่ได้ไปกินหมักตาลเลยเนาะ
กินใจ
มาให้แม่เอื่อย
เอ้ยมันอย่างแม่
เราถ่ายปิดคลิป
ปิดคลิปซะก่อนเนาะพี่น้องถ้ากินน้ำหลังดอก
อื
เดี๋ยวคือเขาซวยน้ำหลัง
ม มันก็หายไปน้ำขึ้นน้ำลายไปน้ำแล้ว
อืมแล้วแนวนี้ล้างอึ้งกับบังกล่องก็
แม่นกลืนน้ำลายไปนำ โอ้ฮ่าหลังเป็นอุปสรรค ย่านผู้บ่าวสนใจหลังอะนะ
เมื่อแล้ว
เฮ้ย
ไปเลย
อืม
อันนี้เฮ้ยหัวใจเธอ
จัก จักนั่งเป็นหยัง
เอ็งบ่ได้สนกับเธอได้สนหัวใจเธอเนาะ
<laughs>
มันเบิดใจเป็นน่ะบ่แต่เก่าน่ะไม่เธอคือมักจวดแท้
โอ้ยแต่เก่าหันแต่แต่
อืม
จักเป็นหยังอันนี้ยังวะ
เธอเป็นยังยังวะ
บ่ปากเลยถามก็บ่ปาก
จักอารมณ์นางเป็นหยัง
อาทิตย์นะอาทิตย์หนึ่งแต่นางจะเป็นยัง
เสาบ่
ฮะ
ไม่เข้าใจ
อืม
เธอบัวปะเธอบัวว่าว
เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าอีกเนาะ โชคดีมีความสุข ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนผู้อยู่ต่างประเทศ อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ทุกหม่องทุกบอน พี่น้องบ้านเฮาผู้เขาเบิ่งเขาส้มก็เช่นเดียวกันเด้อผู้เบิ่งก็มีได้นี่เนาะ
นะ <laughs> ซิมเอง
ผู้เบิ่งก็มีได้นี่เนาะส่องป้าเม้านี่พี่น้องบ้านเฮา ขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำ ผู้บ่หาก็นั่งอยู่ซื่อๆก็ให้นั่งแบบมีความสุขเด้อ
ผู้อยุ่กรุงเทพนั่นเบิ่งได้
อย่าอย่านั่งเว้าแต่พื้นข่อยเลยเด้อไหว
เบิ่งแล้วอย่ามาเล่าควันเด้อบ่
โอ้ยเว้าเล่นไปนำ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสิเขาไปงัดแกงหน่อไม้ก็ทั้งเว้าทั้งน้ำลายเฮยนี่บ่ได้เรื่องได้อยาก พ้อกันคลิปหน้าโชคดีมีความสุขบ๊ายบาย